C A Y M C A
เฮ้เฮ้
Y M ทำไมไม่ยกมือ
ยกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แบบแหมจุดของผู้หญิงบางจุดเราก็ไม่อยากโชว์
จริงว่าทำไมคนอื่นเขาอย่างนี้อย่างนี้ลันล้าได้อ่ะ
เอาไว้ รอให้เป็นพรีเซนเตอร์โรออนก่อน
<laughs>
เป็นช่วงภาพนี่ไง before ก่อนครับ
แล้ว จัก
สวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีครับ
ม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะคะอยู่กับต้นหอมศกุนตลาเทียมไพโรจน์ค่ะ
บันเทิงห้าหน้าหนึ่งครับผม ครับผม Boy พิษณุนิ่มสกุลครับผมส่งเอส
อืม
เอ็ม เอส กันเข้ามาได้นะฮะที่ สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง นะครับรออยู่นะครับ
ใช่ค่ะเรื่องของการบริจาครับบริจาคก็ยังรับบริจาคอยู่นะไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มเครื่องกันหนาวต่างๆนะคะคุณก็สามารถเอามาบริจาคได้ที่ททบห้าเดี๋ยวสักพักอาจจะมี
นะฮะ ครับ
เอส เอ็ม เอส ขึ้นว่าต้องบริจาคอะไรกันยังไงบ้าง
แน่นอนที่สุดครับอ่านี่ไงขึ้นมาแล้วนะฮะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยนะครับตอนนี้เรารอรับอยู่ทางด้านหน้าช่องนี้เอง
อืม อ่าเพราะข้าวโพดราคาดีขอบคุณมากค่ะแม่พูดตอนเช้าหิวอยากทานข้าวโพดขึ้นมาเลย
เกี่ยวอะไรกับ <laughs> ไม่ก็อาจจะต่อเนื่องจากข่าวห้าหน้าหนึ่งมาไงเออแล้วมาถึงเราก็เป็นบันเทิงห้าหน้าหนึ่ง
เอ อใช่ ใช่ไหม
ยังมีเมสเสจตกค้างอยู่ เพราะข้าวโพดราคาดี
เอาละค่ะก็บัญชีก็ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะรอ
ครับ
Boy ต้นหอมนะแฟนเวียจากไปเฮ้ยรายการเราแฟนเวียเยอะมากอ่ะ
อุ้ย เยอะมากนะครับส่งมาเยอะๆเราชอบครับผมก็มาเป็นแฟนคลับเราด้วยก็ได้ครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็รักเวียแล้วก็ปันใจให้เราเล็กๆ
ใช่ครับพวกนี้ขาดอาหารช่วงนี้นะครับก็มา <laughs> ส่งอาหารได้นะฮะ
ทานได้เอามาที่ข่าวเรื่องของเมื่อวานนี้พี่ดี้นิติพงศ์นะคะก็แถลงข่าวเรื่องของการลาออกจากแกรมมี่หลายคนสงสัยว่ามีปัญหาภายในหรือเปล่าแต่พี่ดี้ออกมาเคลียร์ชัดเจนว่าไม่ได้มีปัญหาภายในแต่อย่างใดแถลงแถลงข่าวเปิดใจหลังจากที่ลาออกจาก
ครับ อืม
จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่นะคะ คือพี่ดี้ยื่นข้อเสนอเป็นอิสระเขาบอกว่างานเขาช่วงหลังน้อยแต่ว่าเขารับเงินเยอะแล้วเขาเกรงใจ
ฮะ
แต่ก็ยืนยันนะคะว่ายังสามารถที่จะร่วมงานกับแกรมมี่ได้เพราะว่าออกจากกันด้วยดีเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่ดีกันค่ะ
อืม ครับผม
สาเหตุหลักๆใช้คำว่าเปลี่ยนสถานภาพดีกว่าจากเป็นพนักงานมาเป็น อิสระแต่ว่าก็ยังมีงานที่ร่วมทำกันอยู่เกือบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย นะมี มีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องใช้ร่วมกันหรือการทำงานร่วมกันก็ยังมีเหมือนเดิมแล้วก็ ยังมีการช่วยเหลือกันอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเพียงแต่ว่าตัวพี่เองเนี่ยอิสระมากขึ้นที่จะไปทำอะไรมากขึ้นได้เช่นไปแต่งเพลงให้กับคนอื่นๆอะไรโดยที่ไม่ต้องเอ่อเกรงใจ เป็นมารยาทที่ถูกต้อง สาเหตุหลักๆก็คือว่าอยากเป็นอิสระ อยากไปโดดบันจี้จัมป์เล่นมั่งมั้ง อืมอะไรนะ คิดมานานแล้วคิดมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่า มันเหมือนจังหวะมันยังไม่ใช่เผอิญจังหวะอะไรบางอย่างตรงนี้มันตกผลึกพอดีว่า อ่ะ คือเรื่องพันนี้มันไม่ได้แปลว่าคิดวันนี้แล้วก็หุนหันพลันแล่นไอ้นั่นมันคน คนที่ขัดแย้งกันแรงๆเท่านั้นถึงจะเป็นคือเป็นไงเป็นกันอันนั้นไม่ใช่ คิดมานานแล้วสถานภาพคือเป็นอิสระโดยที่ early retire early retire นี่ก็คือว่าเหมือนเอ่อเหมือน retire อ่ะเหมือนกับ นายพลขอเกษียณอายุตัวเองก็ได้ได้เลื่อนขั้นได้อะไร ความฝันที่อยากทำมากที่สุดเลยคืออยากที่จะทำ เป็นตัวช่วยให้ ศิลปิน ทั้งหลายที่ไม่ได้ไม่ได้มี ค่าย ให้แจมงานกันได้ให้ร่วมงานกันทำได้มันรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกกว่าที่จะไปจำกัดจำเขี่ยอะไรกันวางแผนยังไงบ้างเหรอ ก็นี่ไง ก็ทำงานต่อก็รับจ้างนะรับจ้าง ครับรับจ้างทำเพลงช่วยราชอาณาจักรนะครับ
นี่ไงทำให้บอยพิษณุสักเพลงได้ไหมครับพี่ดีครับ
อื
เอาภาพตัดมาพอดีเลย
ม <laughs>
<laughs> เลยรู้ความในใจหมดเลยนะครับ
เออนะคะ
สักครั้งก็อยากจะมีโปรดิวเซอร์แบบว่านักแต่งเพลงดีๆเนาะ
อ้าวเพราะว่าได้ผลงานจากพี่ดี้ไปเนี่ย ติดอัลบั้มคุณเนี่ยโอ้ยโหลดกันมันเลยนะเพราะพี่ดี้แต่งเพลงเพราะมาก
อืม นะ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  ครับผมถ้ามีโอกาสนะครับพี่ดีครับผมบอยพิษณุสักหนึ่งเพลง
อืม ไม่ใช่พี่ดี้เขามีโอกาสแต่งอยู่แล้วเราจะได้มีโอกาสออกอย่างเงี้ย
ครับ มีสิคุณเดี๋ยวจะมีปัญหากันนะคุณเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผมยังเป็นนักร้องอยู่นะ
ออกค่ะ
เออได้รับความนิยมแบบหนาแน่น
ก็เผื่อมาเอาดีทางพิธีกรแล้วเพราะว่าตอนนี้แฟนคลับคุณก็เยอะมากเลยนะรายการของเราอ่ะ
ผมทำทุกอย่างผมทำทุกอย่างผมทำทุกอย่างเอาละครับมาถึงข่าวนี้มากกว่านะครับตอนนี้นะครับพี่หนุ่มกรรชัยอึ้ง
<laughs> อืม
ถูกถอนหุ้นจาก Ice Monster
อุ้ยถ้าพูดถึงพี่หนุ่มกรรชัยกับ Ice Monster ถือว่าพี่หนุ่มเป็นโลโก้ของ Ice Monster เลยนะคะ
เป็นโลโก้นะฮะไม่โลโก้ได้ยังไงครับมีหน้าพี่หนุ่มทุกที่
อืมค่ะ
อืมเขาบอกว่า สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะฮะเขาเพิ่งรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยถูกถอนหุ้นแล้วตัวเองก็รู้สึกน้อยใจมากอยู่ดีๆทำไมถูกถอนหุ้นเราอะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกทำมาสี่ปีเนี่ยไม่เคยได้รับเงินปันผลสักบาทเดียวเลย
อ่า เอา
อืม
พี่หนุ่มกันทำไมทวง
เรื่องราวจะเป็นยังไงครับพี่หนุ่มครับ
เดี๋ยว ตอนแรกว่าจะไปงานที่สยามไอซ์มอนเตอร์ค่ะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นว่ามีข่าวว่าไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อคือต้องบอกว่า เออเอาตัวเองออกมาก่อนดีกว่าฮะเรื่องมันเกิดขึ้นมาสักสี่เดือนสามสี่เดือนได้ละฮะ ก็เรียกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะก็เลยเอ่อ เอ่อออกมาแล้วก็รอดูเหตุการณ์ก่อนว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะก็น่าจะอาทิตย์หน้าน่าน่าจะมีอะไรที่มันลงตัวมากขึ้นนะฮะก็ ก็อาจจะต้องมีการฟ้องศาลหรือพึ่งทนายกันอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวต้องดูกัน
จุดเริ่มแรกที่ว่า เอ๊ะทำไมถึงมีปัญหาเกิดเกิดอะไรขึ้นครับพี่
เออ โอ้มันเยอะมันเยอะฮะมันเยอะมันเยอะก็เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าดีกว่าไม่ใช่จะไม่บอกนะฮะแต่อยากให้ให้ให้รอถึงเวลาก่อนจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยพูดอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า อย่างงานที่เขาจัดในวันนี้ผมก็ไม่ได้รับเชิญผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าก็ยังมีหลายๆคนเนี่ยก็ยังมองว่านึกถึงไอมอนสเตอร์ต้องนึกถึงผมเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็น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 เหมือนกับเป็นหน้ากันอะนะฮะก็ ก็ยังงงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
มันมันเกิดจากอะไรนิดนึงมันเกิดแบบจากเรื่องขัดผลประโยชน์เรื่องหุ้นส่วนหรือเรื่องอะไร
เอางี้ดีกว่าผมทำไอมอนสเตอร์มาสี่ปีผมลงทั้งเงินด้วยลงทั้งแรงด้วย สี่ปีที่ผ่านมาผมยังไม่เคยได้รับเงินปันผลแม้แต่บาทเดียวเลย พอผมมีการทวงถามไปก็ได้รับคำตอบซึ่งแบบแปลกๆกลับมาอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า เราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแล้วก็ผมคงต้องพึ่งศาลแล้วล่ะคงต้องคุยกับทางศาลแล้วล่ะ
อืมนะคะ
ดูกันต่อไปเนาะ
คือถ้าไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ก็คงจะต้องมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะคะอ่าเพราะเราก็ทราบๆกันดีเอ๊ะพูดถึง
ครับครับครับผม
Ice Monster นึกถึงโลโก้คือพี่หนุ่มกรรชัยก่อนเลย
ก็พี่หนุ่มแหละผมว่าหน้าพี่หนุ่มก็ลอยมาเลยแหละเอาละครับช่วงนี้ผมว่าไปพักก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีข่าวมาฝากอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ